ก็จะมาเรียนรู้เรื่องอันนี้กันต่อนะครับ บทความทางธรรมเรื่องเกี่ยวกับ สวรรค์นะครับ สวรรค์ทั้ง 6 ชั้นเนี่ย เราก็อ่านมาแล้วเล่าให้ฟังไปแล้ว ชั้น 1 ชั้นจาตุงนะครับ ชั้นที่ 2 ชั้นดาวดึงส์ชั้นที่ 3 ชั้นยามาใช่ไหมชั้นที่ 4 ชั้นดุสิตนะครับ ใช่ปะเนี่ย ชั้นที่ 4 ชั้นดุสิตนะครับ วันนี้ก็จะถึงสวรรค์ชั้นที่ 5 นะครับ สวรรค์ชั้นที่ 5 เนี่ย นิมมานรดีเทวภูมินะครับ หรือว่าเรียกกันง่ายๆสวรรค์ชั้นนิมมานนะครับ สวรรค์ชั้นนี้นะครับเป็นที่สถิตของปวงเทพเจ้าผู้มีความยินดีเพลิดเพลินในกามคุณนะครับผม ที่เนรมิตขึ้นตามความพอใจของตนเอง เรียกว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่มีฤทธิ์ว่างั้นเถอะ โดยมีเทพเจ้ามเหสักทรงนามว่าสมเด็จท่านท้าวสุนิมมิตะเทวาธิราชนะครับ ทรงเป็นอธิบดีผู้ปกครอง จึงได้ชื่อว่านิมมานรดีภูมิ เป็นตำแหน่งนะครับ เป็นตำแหน่งเขาก็เวียนกันเป็นนะ ใครมีบุญมีวาสนาอะไรก็เวียนกันไป เวียนกันเป็นนะครับ ไม่ใช่เป็นเฉพาะคนนะ ก็คือเป็นชื่อตำแหน่งนี้แหละ ใครมีบุญถึงเขาก็จะได้ไปอยู่ชั้นนี้นะครับผม ภูมิเป็นที่อยู่แห่งทวยเทพอันมีสมเด็จพระ นิมมมิตเทวาธิราชนะครับ ทรงเป็นอธิบดีภายในเทพนครเนี่ยสวรรค์ชั้นนี้นะครับ มีปราสาทเงินปราสาททองปราสาทแก้วมีกำแพงแก้วกำแพงทอง อันเป็นทิพย์นะครับผมเป็นวิมานที่อยู่ของเหล่าเทวดานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ พารถไปก่อน นอกจากนั้นนะครับ พื้นภูมิภาคยังมีสภาวะเป็นทองราบเรียบเสมอกันเลย มีสระโบกขรณีและสวนอุทยานนั้นเป็นทิพย์สำหรับเป็นที่เที่ยวเล่นสำราญของเหล่าชาวสวรรค์ชั้นนี้นะครับผม เช่นเดียวกันกับสมบัติทิพย์ในสวรรค์ชั้นดุสิตต่างกัน แต่ว่าทุกอย่างที่เนี่ยมีสภาวะสวยสดงดงามแล้วก็ประณีตกว่าสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับ หลายเท่านัก เทวดาชั้นนี้เนี่ยมีรูปทรงสวยงามน่าดูชมนะครับ ยิ่งกว่าสวรรค์ชั้นที่ต่ำกว่าลงไปทั้ง 5 ชั้นนะครับผมทั้ง 4 ชั้นน่ะ และมีกายทิพย์ซึ่งมีรัศมีรุ่งเรืองเป็นยิ่งนักนะครับ หากเกิดความปรารถนาจะเสวยสุขด้วยกามคุณสิ่งใด ก็เนรมิตเอาตามใจชอบชอบแบบไหนเอาแบบนั้นเลย ไม่มีข้อขัดข้องนะครับ แล้วก็ไม่มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจในกรณีใด ๆ เลยปองดองรักใคร่และได้รับความสุขสำราญนะครับ ก็ไม่สุขได้ยังไงล่ะ อยากได้อะไรพวกก็เสกเอา อยากได้ปราสาทก็เสกเอา อยากทำอะไรก็เสกเอานะครับ เพราะว่าเขามีอิทธิฤทธิ์นะครับชั้นนี้มีอิทธิฤทธิ์ ทางที่จะไปสู่สวงสวรรค์ชั้น5เนี่ยชั้นนิมมานรดีเนี่ยก็จะต้องทำอย่างนี้นะครับผู้ที่จะมาอุบัติอยู่ในชั้นนี้เนี่ยต้องเพียรบริจาคทานเป็นอันมากอย่างเสมอต้นเสมอปลายจิตใจบริสุทธิ์นะครับรักษาศีลไม่ขาดตกบกพร่อง ต้องอุตส่าห์ก่อสร้างกองบุญกุศลให้ยิ่งใหญ่นะครับอบรมจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ไม่ให้สกปรกรามกมีมลทินนะครับพยายามรักษาศีลไม่ให้ขาด มีใจสมบูรณ์ด้วยศีลนะครับผลวิบากแห่งทานและศีลนั้นสูงส่งเท่านั้นนะครับถึงจะได้ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นนี้นะครับผม ในทานสูตรนะครับได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดทำทานโดยไม่คิดว่าเราหุงหากินแต่สมณะชีพราหมณ์เหล่านั้นไม่ได้หุงหากินเราจะไม่ให้ทานก็ไม่บังควรอย่างยิ่งแต่ได้คิดว่าเราจะให้ทานเหมือนอย่างฤาษีทั้งหลายที่ได้กระทำมาในอดีต เมื่อตายไปแล้วนะครับก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนี้ ก็พูดง่ายๆทำทานโดยคิดเผื่อแผ่นะครับคิดว่าสมณะชีพราหมณ์เนี่ยหากินเองไม่ได้นะครับ แล้วก็จะต้องปฏิบัติธรรมด้วยนะเป็นธรรมชั้นสูงนะครับผม สวรรค์ชั้นที่5ก็ผ่านไปอย่างเรียบร้อยนะครับต่อไปก็สวรรค์ชั้นที่6สวรรค์ชั้นที่6นะครับชื่อจะอ่านยากๆหน่อยนะ ชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนะครับชั้นปรนิมมิตวสวัตตรีนะครับชั้นนี้ชื่ออ่านยาก สวรรค์ชั้นสูงสุดนะครับสวรรค์มี6ชั้นชั้นนี้เป็นชั้นสูงสุดนะครับผมของแดนสุขาวดีก็คือดินแดนสุคติภูมิเนี่ยตั้งอยู่ในอากาศนะครับห่างจากชั้นนิมมานนรดีห่างจากสวรรค์ชั้น5ไป 42,000 โยชน์นะครับเทวดาในชั้นนี้เนี่ย ทั้งที่เป็นเทพบุตรและเทพธิดาเวลาใดที่ปรารถนาจะเสวยกามคุณนะครับก็คืออยากจะได้อะไรนั่นน่ะ ก็จะมีเทวดาที่รู้ใจเนี่ยมาเนรมิตให้ คือชั้น5เนี่ยเขามีอิทธิฤทธิ์นะแต่ชั้นเนี้ยมีบุญญาฤทธิ์เพราะว่าอะไรพอมีบุญแล้วเนี่ยอยากได้อะไรไม่ต้องเสกเองเดี๋ยวมีคนหามาให้เดี๋ยวมีคนเสกให้นะครับ เมื่อได้เสวยกามคุณ สมความปรารถนาแล้วสิ่งที่เนรมิตมาก็จะสิ้นไปนะครับเทวดาชั้นนี้นะครับผมไม่มีคู่ครองนะ ไม่มีคู่ครองเหมือนเทวดาชั้นอื่นๆนะครับ วิมานทิพสมบัติและก็ร่างกายของเทวดาชั้นนี้เนี่ยมีความประณีตงดงามมากกว่าเทวดาชั้น5นะครับอย่างมาก มีอายุยาวกว่าประมาณ4เท่านะครับถือว่าเป็นยอดภูมิคือภูมิที่สูงสุดของเทวดาในชั้นทั้ง6ชั้นนะครับผม เทวดาชั้นนี้นะครับเป็นที่สถิตอยู่ของเหล่าเทพยดาจำพวกมารทั้งหลายโดยมีสมเด็จพระปรนิมมิตวสวัตตีมารนะครับ แล้วก็สมเด็จพระปรมินมิตวสวัตตีธรรมดานะครับผมก็แบ่งออกเป็น2ฝ่ายเนาะ
ครับ
บางคนไม่รู้นะเขาคิดว่ามารเนี่ยเป็นพวกผีพวกอะไรจริงๆมารเนี่ยเป็นเทวดานะเทวดาชั้นสูงด้วย
ครับ
ชั้น6เนี่ยเขาแบ่งเป็น2ฝ่ายนะก็คือฝ่ายที่เป็นเทวดานับถือพุทธ
ครับ
ก็จะไม่มีคำว่ามารส่วนฝ่ายเทวดาที่ไม่นับถือพุทธก็จะมีคำว่ามารนะครับหลายคนสงสัยว่าอ้าวไม่ได้นับถือพุทธแล้วทำไมไปเป็นเทวดาได้จริงๆความดีในทุกศาสนาเขาก็สอนนะครับเขาก็ทำความดีของเขามา ทำความดีในแบบที่ requirement ของสวรรค์ชั้นนี้ต้องการนะครับก็ได้ไปอยู่ชั้นนี้นั่นแหละ อำนาจปกครองไม่ได้อยู่แต่เฉพาะเทวดาที่อยู่ในสวรรค์ชั้นนี้เท่านั้นนะ แต่ยังมีอำนาจปกครองลงมาถึงสวรรค์ชั้นต่ำลงมาอีก5ชั้นด้วยคือ ชั้นที่1ชั้นจาตุงนะครับชั้นที่2ดาวดึงส์ชั้นที่3ยามาชั้นที่4ดุสิตานะครับ ชั้นที่5นิมมานรดีนะครับและมีการปกครองที่แตกต่างจากเทวภูมิชั้นอื่นคือแบ่งเป็น2ฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับมีเขตแดนกั้นกลางนะครับต่างฝ่ายต่างอยู่หากมีกิจจำเป็นจึงต้องไปมาหาสู่กันนะครับแดนเทพยดา มีสมเด็จพระปรนิมมิตวเทวราชนะครับเป็นผู้ปกครองส่วนแดนมารนะครับ มีท้าวปรนิมมิตวสวัตตีมารนะครับเป็นผู้ปกครองเทียบเวลากับโลกมนุษย์แล้วเนี่ยสวรรค์ชั้นนี้นะครับผม 1,600 ปีในโลกมนุษย์เนี่ยเท่ากับสวรรค์ชั้นนี้1วัน1คืนคิดดูดิยาวนานแสนนานอยู่กันจนโอ้โห ลืมไปเลยแหละ ทางไปสวรรค์ชั้นนี้นะครับผู้ที่จะมาอุบัติในสวรรค์ชั้นนี้ต้องอุตส่าห์ก่อสร้างการกุศลยิ่งใหญ่นะครับอบรมจิตใจให้สูงส่งด้วยคุณธรรมเมื่อจะให้ทานรักษาศีลก็ต้องบำเพ็ญอย่างจริงจังนะครับด้วยศรัทธาอย่างยิ่งยวดและถูกต้องและผลวิบากแห่งทานศีลนั้นสูงยิ่งเท่านั้นนะครับจึงจะไปอยู่ในสวรรค์ชั้นนี้ ในทานสูตรเนี่ยได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดทำทานโดยไม่ได้คิดว่าทำทานตามฤาษีในอดีตที่เคยทำมาแต่คิดว่าทำทานเพื่อให้จิตเกิดความปราบปลื้มปิติในบุญที่ทำนะครับเมื่อตายไปแล้วเนี่ยก็ไปอยู่ชั้นนี้แหละเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับหลายคนสอบถามมาบอกพระอาจารย์ งงเรื่องอายุอะงงเรื่องอายุเขาอยู่กันยังไง เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ ตามนี้เลยจะสรุปให้ฟัง50ปีมนุษย์เนี่ย เป็น1วัน1คืนของสวรรค์ชั้นจาตุงนะครับคือชั้นแรกอายุไขเนี่ยของเทวดาชั้นเนี่ยประมาณ9ล้านปีมนุษย์ หรือประมาณ500ปีทิพย์นะครับ คือนานมาก สวรรค์ชั้นที่2นะครับดาวดึงส์เนี่ย100ปีมนุษย์นะครับ เป็น1วัน1คืนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ อายุไขเฉลี่ยนะครับ 36 ล้านปีเมืองมนุษย์นะครับผมมีอายุทิพย์ประมาณ 1,000 ปีทิพย์นะครับ ชั้นที่ 3 ก็คือ ชั้นยามานะครับ200 ปีเมืองมนุษย์เนี่ยเท่ากับ1วัน1คืนสวรรค์ชั้นยามาอายุไขเฉลี่ย144 ล้านปีเมืองมนุษย์นะ มีอายุไขประมาณ 2,000 ปีทิพย์นะครับผม ก็ชั้นต่อมานะครับชั้นที่ 4 400 ปีเมืองมนุษย์ เท่ากับ1วัน1คืนสวรรค์ชั้นดุสิตนะครับอายุไขเฉลี่ยก็คือ576 ล้านปีเมืองมนุษย์นะครับหรือประมาณ 4,000 ปีทิพย์ ปะโถ
อยู่ยาวเลยครับ
ชั้นที่5นะครับ800 ปีเมืองมนุษย์เท่ากับ1วัน1คืนสวรรค์ชั้นนิมมานรดีนะครับอายุไขเฉลี่ย 2,304 ล้านปีเมืองมนุษย์นะครับมีอายุไขประมาณ 8,000 ปีทิพย์นะครับผม ส่วนชั้นสุดท้ายนะครับชั้นปรนิมมิตวสวัตตีนะครับก็ 1,600 ปีเมืองมนุษย์นะครับเท่ากับ1วัน1คืน อายุไขเฉลี่ย 9,216 ล้านปีมนุษย์นะครับ แล้วก็มี อายุเป็นทิพย์นะครับ 16,000 ปีทิพย์นะครับ1วันหมายถึง1วัน1คืนนะ1วัน1คืนนะครับของสวรรค์นะครับ1ปีสวรรค์มี12เดือนนะครับใน1เดือนมี30วันและ1ปีสวรรค์จะเท่ากับ360วันนะครับก็ตามนี้แหละ วันนี้ก็จบเรื่องเกี่ยวกับสวรรค์ทั้ง6ชั้นนะใครอยากจะฟังก็ไปตามดูใน YouTube ได้ไล่ฟังตั้งแต่สวรรค์ชั้น1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้น5ชั้น6ไล่ฟังกันไปเรื่อยๆนะครับก็ดูแล้วกันสงสัยตรงไหนสอบถามกันได้ ไม่ห่วงห้ามไม่อะไรเลยก็ถามมาแล้วกัน ในวันพรุ่งนี้นะครับหรือว่าวันต่อไปที่ไลฟ์สดเราจะพูดเกี่ยวกับ เราจะย้อนไปก่อนเนาะอาจารย์เบนซ์
ครับ
ย้อนกลับไปในเมืองนรกก่อนนะครับดูว่านรกมีกี่ชั้นแต่ละชั้นเนี่ยเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตอนนี้การปฏิบัติตนการปฏิบัติตัวเนี่ยของยุคเนี่ยเริ่มเข้าสู่ยุคเสื่อมละ ด่าพ่อด่าแม่ด่าครูบาอาจารย์นะครับไม่ทำตาม แนวทางพระศาสนานะครับเริ่มมีพวกประหลาดเหาะเหินเดินอากาศปีน มีดปีนบันไดอะไรกันนะครับก็ จะมาให้ฟังและกันมาอ่านให้ฟังในวันพรุ่งนี้นะครับหรือวันที่ไลฟ์สดในวันต่อไปก็จะได้รับทราบว่านรกเนี่ยมันเป็นยังไงหลายคนไม่เชื่อว่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงไม่เชื่อว่าบุญมีจริงบาปมีจริงนะครับ ใครไม่เชื่อก็แล้วแต่เขาแล้วกันส่วนตัวผมเนี่ยไม่ต้องไปขวนขวายและเชื่อเต็มหัวใจนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านสั่งสอนมายังไงก็เชื่ออย่างนั้นเชื่อใน พระ พุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเชื่อในไตรสรณคม เชื่อในองค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับท่านเมตตาสั่งสอนมาเชื่อใน ความดีนะครับที่ได้ทำเชื่อในบุญในบาปเชื่อในนรกสวรรค์นะครับส่วนท่านที่ไม่เชื่อเนี่ยก็เรื่องของเขาแล้วกันปล่อยเขาไปใครอยากจะอะไรยังไงก็ ไม่ว่ากันของอย่างนี้เนาะมันจะต้องศึกษาหาความรู้มันจะต้องเรียนรู้กันเอาเองเดี๋ยวทักทายแขกเหลือแป๊บหนึ่งนะครับเข้ามาแล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยสวัสดีคุณเมี่ยงชตาพรนะครับสวัสดีคุณเบนซ์ณัฐวุฒิคุณอภินพหัสดินนะครับคุณหมูทิพย์น่ารักลูกชายคนเล็กนะครับคุณแม่แตงโมนะครับคุณการศินีนะครับผม คุณอ๋องอาร์ตนะครับคุณ สิงโตนำโชคนะครับคุณเกียงอิ่มแสงจันทร์นะครับคุณทางโลกก็สวยงามทางทางก็เป็นสุขนะครับคุณเก่งดำขำคุณศิริญญานะครับผมคุณหน่องประตูน้ำคุณแม่ชีสมศรีนะครับคุณประวิทย์และก็อีกหลายๆท่านที่เข้ามา รับชมรับฟังนะครับยังไงก็ช่วยกันแชร์ต่อไปแล้วกันเมื่อกี้แดดยังล่มอยู่เลยตอนนี้เนี่ยแดดออกอีกแล้ว อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวบางวันก็ร้อนจัดบางวันก็ลมแรงบางวันก็หนาวจัดนะครับปีนี้ค่อนข้างจะแล้งหนักใครยังไงก็ดูแล้วกันเนาะ มาบอกบุญกันหน่อยละกันในส่วนตรงนี้นะครับ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยอยู่หน้าบริเวณอาคารหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ นั่งจับเข่าแผ่เมตตาบารมีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยในส่วนแรกเดี๋ยวเราจะบอกบุญนี้ก่อนนะครับ ถนนนะครับผมตอนนี้ ภายในสถานอมตะธรรมนะครับถ้าทุกท่านที่เคยมานะครับ ก็จะรู้ว่าเนี่ยถนนเราทำใหม่แล้วนะครับเป็นถนนลาดยางอย่างดีตีเส้นจราจรด้วย ตอนนี้เนี่ยรวบรวมปัจจัยอยู่เพราะว่าจ่ายตังเข้าไปแล้วแต่ว่าปัจจัยเนี่ยยังขาดอีกเยอะมากถนนเส้นนี้ใช้ทั้งหมด ปัจจัยทั้งหมดประมาณ 600,000 บาทนะครับตอนนี้มีคนร่วมบุญประมาณแสนกว่าบาทเองแสนกว่าบาทเองยังไงก็ช่วยกันแล้วกันนะครับเพราะว่า อยากจะให้ร่วมบุญกันอยากจะให้ทำทางสู่สวรรค์นะครับสมัยที่พระอินทร์องค์ปัจจุบันเนี่ย ที่ท่านเป็นมานพหนุ่มน้อยนะครับท่านก็พากันคนเนี่ยทำทางนี่แหละพาคนเนี่ยสร้างทางให้คนสัญจรไปมาได้สะดวกอานิสงส์ผลบุญนั้นนอกจากที่ท่านดำรงหิริโอตปะทางไปสู่เทวดาแล้ว ท่านก็ยังได้อานิสงส์พิเศษในการ สร้างทางนะครับท่านก็เลยได้เป็นพระอินทร์พร้อมกับ เทพบุตรหนุ่มน้อยอีก32 ท่านรวมท่านเป็น33 ท่านนะครับก็ได้ปกครองในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนาะยังไงก็ใครอยากเป็นพระอินทร์นะครับ ร่วมบุญมาได้กองบุญละ 1,000 บาทหรือว่าตามจิตศรัทธาก็ได้กองบุญละ 1,000 เนี่ยรับแมลงภู่คำ1ตัวเหลือประมาณ10ตัวนะครับท่านใดสนใจจะร่วมบุญก็แจ้งมาได้หรือร่วมบุญมากกว่านั้นอยากได้อะไรเป็นที่ระลึก เครื่องระลึกถึงความดีที่ได้ทำร่วมกันก็แจ้งมาได้เลยนะครับผมยินดี ไม่มีเกี่ยงงอนนะครับ ก็เราก็ทำกันไปลึกเลยแหละทำถึงด้านในนะครับ พระถึงด้านในนู้นนะครับผม ในส่วนขององค์หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโยองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ตาคีนะครับนั่งแผ่เมตตาบารมีตอนนี้นะครับผม ก็ได้แจ้งบอกบุญอยู่ ทั้งโครงการนี้นะครับมีทั้งหมด3โครงการใหญ่ ในส่วนของโครงการองค์หลวงปู่ดู่ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่ตาคีนะครับตอนนี้ก็แบ่งออกเป็น3โครงการนะครับ โครงการแรกนะครับเนี่ยที่เห็นช่างเขากำลังยกกำลังไอ้นั้นกันอยู่นะครับก็คือ ทำกำแพงเมืองจำลองนะครับกำแพงเมืองโบราณนะครับเนี่ยรอบทั้งหมดทั้ง4ทิศ4ด้านนะครับผมรอบอานิสงส์ของการทำกำแพงนะครับก็จะได้อยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นมีความ ไม่วิตกกังวลนะครับมีความสบายอกสบายใจแล้วก็ รักษาบ้านรักษาที่รักษาทรัพย์มีที่อยู่อันแน่นอนนะครับแล้วก็ ไม่ขาดแคลนเรื่องที่อยู่อาศัยพร้อมกับได้อยู่ในข่ายพระศาสนาด้วยนะครับเพราะว่าทำกำแพงวัดกำแพงสถานธรรมเนี่ยก็จะได้อยู่ในข่ายของพระศาสนาเรียกว่าอานิสงส์สูงมากเกิดมาชาติใดก็ได้เจอศาสนาเกิดมาชาติใดก็จะเจอพระพุทธศาสนานะครับโดยเฉพาะกำแพงในส่วนของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญนะครับ มีคติความเชื่อว่าทำกำแพงบริเวณตรงนี้นะครับผมทำในศาสนาพระโคดมก็จะได้ถึงศาสนาพระศรีเลย
โอ้สาธุ
เพราะว่าอะไรหลวงปู่ดู่นะครับคติความเชื่อของเราทางสายพุทธพรหมปัญโญหลวงปู่ดู่ท่านคือพระศรีอริยเมตไตรนะครับคือหลวงปู่ทวดกับชาติมาเกิดยังไงเข้ามาแล้วก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์ไปด้วย กำแพงนะครับก็จะแบ่งออกเป็นทั้งหมดนะครับ20 ช่วง 20 ช่วงช่วงละ5 เมตร5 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 เมตรนะครับรอบด้าน ก็บอกบุญอยู่กองบุญละ 120,000 บาทนะครับท่านเจ้าภาพก็จะได้ติดชื่อที่กำแพงนะ20 ชื่อพร้อมกับได้รับสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดิหน้าตัก9 นิ้วนะครับ ปิดทองคำแท้1 องค์นะครับ1 องค์ตอนนี้มีเจ้าภาพแล้ว4 กองนะครับมีเจ้าภาพแล้ว4 กองแล้วก็กำลังติดต่อมากองที่5นะครับกำลังติดต่อกำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็ รับอีกประมาณ15 กองบุญ15 กองบุญเท่านั้นนะครับผมยังไงก็มาช่วยกันละกัน เพราะว่า งานทางโลกเนี่ยใครทำก็ได้นะครับไม่มีเราเขาก็อยู่ได้ดูดิบริษัทเขาก็ปิดตัวปิดอะไรไป ก็ยังมีคนทำแทนนะครับส่วนงานทางทำงานสร้างบารมีเนี่ยต้องทำเอาเองนะก็คืออย่างนี้แหละต้องทำเอาเองนะครับเก็บเสบียงข้ามภพชาติไปด้วยกัน มีตังเนี่ย ใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็เป็นประโยชน์นะครับใช้ผิดวิธีมันก็ผิดวิธีบุญบาปเอาไปได้ตอนมีชีวิตตอนที่ ตายไปแล้วนะเงินเนี่ยใช้ได้ตอนมีชีวิตเท่านั้นนะ
ครับผม
ตายไปแล้วเงินก็ไม่ใช่ของเราแล้วนะ
ใช่ครับ
รีบใช้นะครับเอามาทำบุญเนี่ยช่วยกันนะครับผมก็ตามนี้แหละในส่วนที่2นะครับที่เห็นกันอยู่ด้านล่างเนี่ยนะครับ คือส่วนของ บันไดนาคนะครับผมบันไดนาคเนี่ยเราก็แจ้งบอกบุญอยู่นะครับบันไดนาคมีทั้งหมด 4 บันไดนะครับเป็นนาค3เศียร4ตระกูลในแต่ละตระกูลเนี่ยลักษณะรูปทรงแล้วก็สันฐานไม่เหมือนกันเลยสีก็ไม่เหมือนกันนะครับตอนนี้ทางช่างปั้นระดับประเทศนะครับคุณกิ้มเนี่ยเขากำลังปั้นอยู่ที่บ้านนะครับเดี๋ยวประมาณเดือนมิถุนาเขาก็จะยกมาใส่ละ ที่สถานธรรมเนี่ยเสร็จเอามาตั้งเศียรหนึ่งแล้วเนาะเหลืออีก3เศียรนะครับนาคก็จะประกอบไปด้วย
ครับ
นาคตระกูลวิรุณปักนะครับกายสีทองตระกูลเอรปัฏฐะนะครับกายสีเขียวตระกูลสพยปุตตานะครับกายสีรุ้งแล้วก็กนหาโคตมะกายสีดำนะครับก็เป็นนาค3เศียรจะเลื้อยขึ้นตรงบันไดเนี่ยไปนี่นะครับเลื้อยขึ้นตรงบันไดนี้ไปเลื้อยขึ้นตรงบันไดนี้ไปเมื่อเสร็จแล้วตรงนี้จะงดงามอลังการมากๆนะครับผมจะบอกให้ แล้วก็ในส่วนที่3นะโอ้นาคกองบุญละเท่าไหร่นะกองบุญละ 10,000 บาทนะครับก็ดูแล้วกันตอนนี้รู้สึกกายสีทองจะเต็มแล้วกายสีเขียวก็ไล่ๆมาแล้วกายสีรุ้งก็ไล่ๆกันมานั่นแหละก็ใกล้จะเต็มแล้วนะครับไม่ค่อยห่วงหรอกห่วงอย่างเดียวตอนนี้
10,000 บาท ได้ครับ
ป้ายเท้าจตุโลกบาลทั้ง4นะครับใช้ป้ายเท้าจตุโลกบาลทั้ง4ก็คือ เทพในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกาผู้ดูแลโลกมนุษย์นะครับเพราะว่าเป็นสวรรค์ชั้นที่อยู่ใกล้มนุษย์มากที่สุด ก็ มีหน้าที่คอยดูแลปกป้องเรื่องราวของมนุษยชาตินะครับไม่ว่าจะความเป็นไปในโลกนี้เรื่องเกี่ยวกับ ภัยสงครามเรื่องเกี่ยวกับข้าวยากหมากแพงอะไรต่างๆนะครับท่านจะเป็นผู้ดูแลอยู่มีหน้าที่คอยจดชื่อคอยไปบอกพระอินทร์นะ
ครับ
ไปบอกพระอินทร์ว่าวันนี้ใครทำดีใครทำดีก็จะมีเสียงสาธุสาธุสาธุนะครับก็อยากให้ทำละกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยวิกฤตการณ์มันก็น่ากลัวกันมากนะครับ ถ้าสร้างแบบถูกต้องทำพิธีถูกต้องบวงสรวงถูกต้องบอกกล่าวถูกต้องนะครับท่านจะมาสงเคราะห์ได้อย่างถูกต้องนะครับทำไมอยากให้ทำเพราะว่าที่นี่นะครับออกแบบลายเส้นทำพิธีอย่างดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยลงตัวหมดแล้วขาดแต่เจ้าภาพที่จะมาร่วมทำนะครับท่านก็จะได้สงเคราะห์ผู้ที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันเนาะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ประกอบไปด้วยท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าววิรุณปัก ท้าววิรุณหกท้าวทัตรสนะครับก็เป็นเทพเทวาที่ดูแลทั้ง4ทิศในโลกมนุษย์ ยังไงก็ช่วยกันละกันนะครับใครมีปัจจัยมากก็ช่วยมากมีน้อยก็ช่วยน้อยไม่มีก็ช่วยกันสวดมนต์แผ่เมตตาอนุโมทนาบุญอ่อนน้อมถ่อมตนตามแนวทางที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เมตตาสั่งสอนมาแล้วกันนะครับผมก็กองบุญละ 10,000 บาทได้ติดชื่อ1ชื่อนะได้ติดชื่อตรงนี้เลยนะได้ติดชื่อตรงนี้นะไม่ใช่ธรรมดานะครับผมไงก็รบกวน ช่วยกันแจ้งข่าวสารงานบุญต่อไปแล้วกันเนาะเนี่ย ฝนเหมือนจะตกอีกแล้วหลอกกันทุกวันเลยครับว่าเมื่อวานเนี่ยตรงแถวเขาตองแถวตากฟ้าฝนตกแรงเลย แต่ทำไมสถานธรรมเราไม่ตกมันครึ้มอย่างเดียวมันไม่ยอมตกนะครับ ก็ขออนุญาตไม่พาไปดูด้านหลังแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะใช้ด้านหน้าแทนแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันไม่มีคลื่นนะครับ เข้ามาแล้วก็รบกวนไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับผมท่านเจ้าภาพทั้งหลายท่านที่ร่วมบุญมาทั้งหลายก็จะได้รับรู้รับทราบข้อมูลข่าวสารเราก็ได้บอกบุญกันต่อไปด้วยนะครับ หน้าที่ของเราเนี่ย เป็นแต่เพียงผู้บอกนะส่วนเขาจะทำไม่ทำเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งบางคนเนี่ยกังวลใจว่าบอกแล้วเดี๋ยวเขาไม่ทำเดี๋ยวเขาจะว่าเอา ไม่เกี่ยวกันนะครับหน้าที่ของเราคือการบอกหน้าที่ของ คนทำคือเขาจะทำไม่ทำก็เรื่องของเขา ก็ในวันที่19นะครับที่จะถึงนี้ มีหล่อสมเด็จองค์ปฐมบรมมหาจักรพรรดินะครับหน้าตักสี่ศอกทรงเครื่องโลหะดุลลายแบบล้านนาแบบสีทองนี้เลยนะครับผมก็ ไม่อนุญาตให้บุคคลภายนอกเข้านะครับจะทำการปิดประตูรั้วเพราะว่าไม่อย่างนั้นน่ะ ก็จะมีชาวบ้านแถวเนี้ยโทรไปแจ้งอีกว่ามีการชุมนุมคนอย่างงู้นอย่างนี้ คนอิจฉาเนี่ย ไม่รู้ยังไงเนาะแต่เราก็ไม่ได้รับคนภายนอกอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ก็กลัวโควิดเหมือนกันกลัวโควิดเหมือนกันใครบอกว่าห้อยพระแล้วไม่ตายตายไหมอาจารย์เบ้นตายนะตายนะห้อยพระเนี่ยเขาไว้สำหรับเตือนสติเฉยๆนะว่าหุยพระอาจารย์บอกว่าอย่าไปอย่าไปนะ ก็พระท่านช่วยแล้ว 50% เนี่ยช่วยเตือนสติเราอีก 50% เราก็ช่วยตัวเองแล้วกันบางคนเนี่ยไม่รู้เรื่องบอกว่าพระอาจารย์บอกว่าไม่เป็นไรหลวงปู่บอกว่าไม่เป็นไรหลวงตาบอกว่าไม่เป็นไร ใส่ไปนะตะลุยไปทั่วเลยหน้ากากก็ไม่ปิดมือก็ไม่ล้างก็ติดโรคกันมานะครับ ติดกันใหญ่เลยแหละ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วกันเนาะอ่ะ ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณอาคารวิริยธโรนะครับเป็นอาคารสวดมนต์2ชั้นที่ตาคลีเนี่ยด้านล่างก็ประกอบไปด้วยร้านกาแฟซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาพร้อมแล้วนะเขาพร้อมแล้วเดี๋ยวหลังโควิดมาเขาจะจัดเต็มเลยนะ มีร้านอาหารนะครับ เข้ามากินได้ราคาย่อมเยา มีร้านกาแฟนะครับแล้วก็มีห้องรับรองที่ทำการมูลนิธิซึ่งเป็นมูลนิธิที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับเราก็ทำกันอย่างถูกต้องแหละไม่มีหมกเม็ดไม่มีปิดบัง ตรวจสอบได้นะครับ อาคารวิทโรก็ด้านบนเป็นห้องสวดมนต์ใหญ่เลยนะครับขออนุญาตไม่ขึ้นแล้วกันวันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวก็จะได้ใช้หลังจากสวดหลังจากโควิดเนี่ยหายปุ๊บเนี่ยเราจะจัดทำบุญใหญ่ฉลองทำบุญใหญ่ให้ประเทศไทยเลยให้สถานธรรมด้วยนะครับเนื่องด้วย วิกฤตการณ์หลายๆอย่างเนาะยังไงเราก็ช่วยกันละกัน มีบอกบุญอะไรอีกอาจารย์
มีบอกบุญพระเนตรกับอุณาโลมครับ
นี่นะครับบอกบุญพระเนตรกับอุณาโลม50ชุดของชุด199องค์หลังเนาะ
ครับผม
ก็บอกบุญอยู่พระเนตร 2,000 อุณาโลม
ครับ
2,000 ไม่ใช่ว่าพระเนตรกับอุณาโลมบวกกัน 2,000 นะครับ
ไม่ใช่ครับ
พระเนตร 2,000 อุณาโลม 2,000 ท่านใดสนใจจะร่วมเป็นเจ้าภาพก็แจ้งได้เลยนะครับผมแล้วก็ยังมีพระสมเด็จองค์ปฐมนะครับทันใจที่ สร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่มีเจ้าภาพนะครับก็มีองค์ที่30
ครับ ครับ
31 35 37นะครับตอนนี้แบบนี้เลยใครจะเป็นเจ้าภาพทันใจก็ติดต่อได้เลยองค์ละ 100,000 บาทเนาะแล้วก็มีอะไรอีกไหมอาจารย์เบ้น
มีฉัตรอีกฮะ
ฉัตรนะครับก็รวมทำฉัตรละกัน 25,000 บาทเนี่ยในชุดแรกก็จะติดให้หมดอีก10กว่าฉัตรอีก10กว่าฉัตรก็ช่วยกันละกันนะครับใครมีมากก็ช่วยละกันใครมีน้อยก็ช่วยละกันไม่มีก็สวดมนต์ไหว้พระเนาะ ไม่ว่าการของอย่างนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเข้าใจกันอยู่ แต่ว่าเราก็จะหยุดไม่ได้นะเพราะว่าถ้าเราหยุดเนี่ย งานทางศาสนาก็จะหยุดไปนะครับก็ช่วยกันละกัน ถ้ากระตุกนิดหน่อยไม่ว่ากันนะครับก็ขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูตรงศาลาหอพระครับ ให้ท็อปไปหมายัง ก็นี่นะครับบริเวณด้านหน้าอาคาร ศาลาหอพระมหาไมมุนีนะครับก็จะเห็นสิงห์คู่พญาสิงห์หลวงล้านนานะครับความสูง9 เมตรเนี่ย ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณหน้าศาลาหอพระมหาไมมุนีเพื่อคอยปกปักรักษานะครับพระศาสนาให้อยู่ครบ 5,000 ปีให้อยู่ครบ 5,000 ปีนะด้านในก็จะเป็น ที่ตั้งของพระมหาไมมุนีที่เราจำลองมาจากเมืองมันดาเลย์ประเทศพม่านะครับสังเกตศิลปะที่นี่นะครับก็จะออกพม่าพม่าหน่อยเพราะว่า ชอบนะครับชอบศิลปะทางนี้นะทางพม่าทางล้านนาเนี่ย เป็นคนไทยนะครับไม่ได้เป็นคนพม่า หลายคนไปเมาส์มอยกันว่า เนี่ยพระอาจารย์เจ้าอาวาสอ่ะ วันนั้นผมเปิด YouTube เจอนะครับวันนั้นผมเปิด YouTube เจอ ก็เจอของที่เขามาถ่ายที่ศาลธรรมเนี่ยเนาะ มาแอบถ่ายด้วยนะครับไม่ได้ขอใครไม่ได้อะไรเลย ข้ามมาจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ ธุดงค์มาตามนิมิตอะไรไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป็นคนไทยนะครับผม ไปศึกษาเล่าเรียนวิชาความรู้มาจากพระเดชพระคุณหลวงตาม้านะครับวัดถ้ำเมืองนะแล้วครับผมไม่ได้นะครับมันบาปนะครับอ่ะเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับใครจะร่วมบุญก็แจ้งได้เลยที่หมายเลขบัญชี061นะครับ182 7504นะครับ0611827504นะครับกสิกรไทยสาขาตาคลีนะครับชื่อบัญชีมูลนิธิสถานอมตะธรรมพุทธพรหมปัญโญนะครับก็เท่านี้แล้วกันสวัสดีปีใหม่ไทยพี่น้องชาวไทยสำหรับปีนี้ไม่มีสงกรานต์นะครับสาธุพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สาธุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับ